สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชม ในตอนนี้ก็แล้วกันนะครับผม อยู่กับ ต้อมน้อยนิวเชฟครับ พอดี ได้สั่ง ท่อเป็นท่อบายพาสครับ จะเอาเพื่อจะเอามาต่อกับท่อเดิมนะครับ กับท่อเดิมรถ จากโรงงานนะครับ ที่ เหมือนกับว่าปิดเสียงแล้วก็เปิดเสียงได้ครับผม ก็เลย พัสดุก็มาถึงวันนี้ครับ ก็เลยจะมาแกะดูครับผม มาเปิดดูครับ นี่ครับ ก็มีรอย แตกจากการขนส่งเล็กน้อยครับ แต่ว่าไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวมาเปิดกันดูนะครับผม อันนี้สั่งมาจากLazada ครับ เปิดมาก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้ครับ มีกันกระแทก มาด้วยครับ ชิ้นงานก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นะครับ อันนี้จะเป็น ลิ้นเดียวครับ สั่งมาลิ้นเดียวครับ เป็นแบบลิ้นเดียวครับ เนี่ยครับ จะมีลิ้นเดียวกับ2ลิ้น แต่ว่าสั่งลิ้นเดียวมาครับ แต่ว่าไม่รู้จะใช้งานได้ ดีหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่รู้ครับ อันนี้จะเอาไปให้ ร้านติดตั้งให้ครับ ที่แถมมาก็จะมี ชุดสายไฟ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวถูกนะครับ ตัว 800 กว่าบาท ลิ้นเดียวครับ มาร้านติดตั้งแล้วครับผม ร้านติดตั้ง นี่ครับ ช่างกำลังถอดท่อครับ เพื่อจะเอามาเชื่อมกับ ตัวท่อบายพาสนั่นแหละครับผม ร้านถือว่าค่อนข้างใหญ่ครับ นี่ครับชื่อร้านพัฒนาท่อเสีย จะอยู่ สี่แยกบขสครับ นี่ตรงไปก็จะเป็นบขสครับบขสเก่า ครับผม ร้านจะอยู่ตรงสี่แยกเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองมาติดตามชมกันดูครับว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างครับ จะออกมาแบบไหนครับ อันนี้ก็มาลุ้นดูครับ ว่าจะเพราะหรือว่า จะดังหรือ เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร ฮะ เสียงอย่างบลูครับดังมาแค่มัน <laughs> บ่มี
เดี๋ยวผมลดให้เพราะว่าเขาวัดโค้งเพราะว่า โค้งแป๊บรุ่นนี้แป๊บมันโค้งมากพอดี
อ๋อครับ
เพราะว่า800นะครับ
นี่ครับ ยกมาแล้วครับ กำลัง จะตัดครับจะตัดท่อครับ โอ้มีท่อแทนแคทด้วยครับ เยอะแล้วครับ นี่น่าจะเป็นของ 1.9 นะดูจากหน้าแปลนแล้ว 1.9 มีหมดแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ วันนี้อันนี้น่าจะเป็น ท่อเสียรถไถนะ ยาวๆเนี่ย มีปลายท่อด้วยครับปลายท่อรถเก๋งครับ โอ้สวยงามมากเลยครับผม โอ้เยอะครับ มีหมดเลยครับ นี่ ท่อรถกระบะครับเนี่ย โอ้ มีหมดเลยครับ มีหม้อพักด้วย น่าจะรับจบทุกอย่างนะสำหรับเรื่องท่อครับ ร้านนี้ นี่ครับร้าน พัฒนาท่อเสีย แต่ว่าวันนี้ มาติดตั้งครับมาติดตั้งท่อบายพาส กำลัง ทำการตัดครับ อ๋ออันนี้บ่ครับที่ตัดออกมา เราจะทำการตัดครับทีนี้ ตัวฝั่งหม้อพักจะเชื่อมแบบลวดครับ จะเชื่อมแบบลวดนะ เป็นงานเหล็ก
ลองสตาร์ทดูครับ
เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ
ถ้าจะมาถอดก็เปลี่ยนตู้เปลี่ยนที่เปลี่ยน
อ๋อครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงดูครับ อ๋อเสียงจะเปลี่ยนประมาณนี้ครับ
แสดงว่าเอาแคปออกเลย ใช่ปะ จอแคปออกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ เสียงจะประมาณนี้ครับเสียงครับ เสียงจะออกทั้งสองรูครับ เนี่ยครับ แล้วก็ ตรงหน้าเพลาเนี่ย เสียงก็จะประมาณนี้นะ ครับผม เดี๋ยวยังไงจะรีวิวให้ฟังเสียงอีกครั้งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ